นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้เราก็มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในชั่วโมงที่ หนึ่งเลยเห็นไหมคะเอ๊ะเมื่อวานนี้กลับบ้านแล้วทบทวนบทเรียนหรือเปล่าคะ ถ้าทบทวนคุณครูถามนิดหนึ่งก่อนทั้งต้นทางและปลายทางทุกๆคนเลยนะคะคุณครูให้กลับไปทำอะไรเอ่ย การบ้านอะไรเอ่ย เออการบ้านให้ทำในสมุดโรงแบบฝึกหัด มาตราแม่กงและแม่กลแต่คุณครูสั่งออกอากาศว่าให้เด็กๆกลับไปอ่านหนังสือหรือไปทำอะไรอีก
ไปทบทวน
ไปทบทวนอะไรเอ่ย บท
เรียน
บทอาขยานเรื่อง เรื่อง แมวเหมียวแล้วทบทวนมาหรือเปล่าเอ่ย จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าคะ ไหนบ้านใครมีสัตว์เลี้ยง แล้วเลี้ยงอะไร เลี้ยงอะไรคะ โอ้ ข้าวปั้นตอบเสียงดังเลยว่าเลี้ยงแมวแล้วแมวกินอะไรเป็นอาหาร อ๋อข้าวปั้นบอกว่าที่บ้านข้าวปั้นนั้นแมวกินข้าวคลุกปลาทูใครคลุกให้ อ่าคุณแม่แล้วข้าวปั้นทำอะไรกับแมว คะ ช่วยคุณแม่เลี้ยงหรือเปล่า อ๋อข้าวปั้นบอกว่าผม คุณแม่มีหน้าที่ให้อาหารแต่ผมมีหน้าที่เล่นกับลูกแมวเพื่อให้ลูกแมวนั้นมีเพื่อนและสนุกสนานใช่ไหมคะ บ้านข้าวปั้นลูกแมวสีอะไร โอ้โหแต่เมื่อวานนี้ แมวของชูใจสีอะไร โอ้โหใครนึกออก เก่งมากแมวของชูใจสีเทาแล้วบ้านยายเลี้ยงแมวกี่ตัว บ้านยายแมวชื่ออะไร เยี่ยมมากเลยแล้วบ้านข้าวปั้นแมวชื่ออะไร ข้าวปั้นเรียกแมวว่าอย่างไร ผมไม่เคยเรียกชื่อเลยผมเรียกแต่ เมียวเมียว ใช่ป่ะครับอ่าแล้วข้าวปั้นจะเขียนคำว่าเหมียวได้ไหมเพราะเรียกทุกวันเลยเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะคะตอนนี้เป็นไงคะ เออเอ๊ะแล้วแมวของชูใจล่ะ ชื่ออะไร อ่าเด็กๆตอบได้แล้วว่าสีเทาแต่แมวของชูใจชื่ออะไร แววกับวาวเป็นแมวของ ยายแล้วแมวของชูใจล่ะ เออใครทราบแมวของชูใจชื่ออะไร นึกไม่ออกยังไม่เฉลยให้ทำไมคะให้ยืนขึ้นแล้วเคลื่อนไหวกับเสียงเพลงก่อนเผื่อจะนึกออกอ่าเพลงอะไรดีนะวันนี้ อ้าวนักเรียนปลายทางส่งเสียงมาว่าขอแม่งูอีกเถอะค่ะคุณครู อ่าจะได้หรือไม่ต้องไปดูก่อน สงสัยไม่ได้แน่เลย อ่าได้แล้วค่ะ
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมากินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมากินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมากินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมากินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมากินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมากินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมากินน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมากินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมากินหัวกินหางกินกลางตลอดตัว
ชูใจแมวชื่อสีเทายังไงนะคะเพราะเป็นแมวสีเทาชูใจก็เลยเรียกว่าเจ้าสีเทาเอาละค่ะคุณครูให้ทบทวนบทอาขยานเด็กๆไปทบทวนมาหรือเปล่าตอนนี้เรามาทบทวนพร้อมกันเลยค่ะไม่ว่าต้นทางหรือ ปลายทางถ้าไม่ให้ดูเนื้อจะจำได้ไหมเอ่ยอุ๊ยปลายทางตอบเสียงดังเลยว่าจำได้แต่ต้นทางบอกว่าหนูไม่แน่ใจค่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว สั้นๆหาหาปิดตาให้มิดเปิดเปิดปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้ง เยี่ยมมากเลยอ้าวเรามาทบทวนพร้อมกันพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสาม รูปร่างประ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วถ้าคุณครูไม่ให้ดูบทล่ะจะท่องได้หรือไม่ โอ้โหกลุ่มที่สองตอบเสียงดังฟังชัดพร้อมทั้งนักเรียนปลายทางแล้วกลุ่มที่หนึ่งของครูล่ะคะถ้าไม่ดูบทท่องได้ไหมเอ่ย โอ้โหยอดเยี่ยมเลยฉะนั้นเรามา ทดสอบกันเลยว่าได้หรือไม่นักเรียนปลายทางพร้อมนะคะพร้อมแล้วท่องพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งสองสาม ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากรับไปเลยเอาคะแนนเก็บใส่กระเป๋าไปฝาก คุณครูอาพรคุณครูรัชนีพรและ ผู้ปกครอง เก็บให้ดีนะคะเก็บไว้ในดวงใจดวงน้อยๆของหนูรับไปเลยทั้งต้นทางและปลายทางคนละ หนึ่งพัน คะแนน ยอดเยี่ยมมากเลยชั่วโมงที่หนึ่งเด็กๆก็ปฏิบัติได้ยอดเยี่ยมแล้วอ้าวเขาบอกว่าทายกริยาอาการของแมว จะทายได้ไหมเอ่ยเคยเห็นอาการกริยาของแมวไหมเป็นอย่างไร อ้าวถ้าแมว ถ้าภาพนี้จะเป็นกริยาว่าอย่างไร ดูให้ดีนะกลุ่มที่หนึ่งปิ้ง อะไรคะ อ้าวเด็กๆบอกว่า ท่านี้ก็ต้องแมวจับหนูสิคะใช่หรือไม่ไปดูเลยค่ะปิ้ง เก่งมากยอดเยี่ยมรับไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน เอ้ากลุ่มที่สองได้นักเรียนปลายทางอย่ากระพริบตานะคะดูกริยาอาการต่อไปว่าเคยเห็นหรือไม่ ปิ้ง เอาดูให้ดี แมวคาบอะไรดูให้ดีหนูเหรอ หนูเหรอ ใช่หนูไหม อ้าวไม่ใช่แมวคาบอะไร ไม่ใช่ อ่าอาจจะคาบตัวเนี้ยหนีเจ้าสุนัขหรือหนีศัตรู ไม่ใช่ดูให้ดี โอ้โหดูดูภาพอ่านักเรียนปลายทางตอบเสียงดังเลยว่ามันคาบลูกของมันนั่นเอง อ่า เก่งมากเอากลุ่มที่หนึ่งอ่านด้วยสิคะ อ่านี่เป็นกริยาอาการของแมวภาพนี้ล่ะ อะไรคะ แมวกิน ปลาแมวกินปลา อ่ากินใหญ่เลย อ้าวภาพนี้อะไรเอ่ย อ้าวแมวนอนหลับ อ่ามีหมอนรองด้วยเห็นไหมคะน่ารักเลย อ้าวภาพนี้ล่ะ เออภาพนี้อะไรเอ่ยน้องบอล ไม่ใช่ โอ้โห